เล่นไง
กบ นะครับ กบ
ป๊อปอีกรูปอะไร
รูปไดโนเสาร์
เล่นสนุกไหม
สนุก
เล่นยังไง
ก็แค่กบ กบ มันจะมีเสียง
มีเสียงตุบตุบกรุบกรุบกรุบเหรอ เล่นสนุกมากเลยเหรอ
สนุก
คัมภีร์เพิ่งได้วันไหนเนี่ย
เพิ่งได้วันนี้
เป็นรูปไดโนเสาร์ใช่ไหม
ใช่
ไหนยกขึ้นมาดูสิ สวยขนาดไหนเนี่ย เบอสุดยอดเลย ไหนเล่นให้ดูสิ เบอสุดยอดเลยเนาะ